อันฟ้า อันฟ้าครับ ทำไมเช้านี้หนูดูอ่อนเพลียจังเลยอะ อันฟ้าครับ ทำไมเช้านี้หนูดูอ่อนเพลียจังเลยอะ
แบบว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ
ทำไมถึงนอนไม่ค่อยหลับอะครับ
หนูเบ่ง มันไม่ค่อยออก
จริงเหรอ มันเป็นยังไงอะ
มันแน่นๆยังไงก็ไม่รู้ เนี่ย เห็นว่ามีปัญหานี้เหมือนกัน
ปัญหามันเกิดจากอะไรเหรอ
หนูวิเคราะห์แล้วหนูไปอ่านตามพันทิป เพื่อนๆแม่ๆเขาบอกว่า นมที่ผสมนะ บางทีเราอัตราส่วน1 ต่อ 1 ออนน่ะ บางทีนะ มันก็เข้มข้นไปนิดนึง ร่างกายหนูยังปรับไม่ได้ ทำให้บางทีมันหนืดเกินไป ทำให้แบบว่าเราขี้ยากไง
อ๋อ แล้ววิธีแก้ปัญหาอันฟ้าหาคำตอบได้แล้วหรือยัง
ได้มาแล้วไง ทำให้เมื่อเช้าเนี้ยรู้สึกดีขึ้น
ยังไงเหรอ
ผสมน้ำให้มันมีอัตราส่วนที่มากขึ้นอีกหน่อยนึง
เพื่ออะไรเหรอ
มันจะได้ลดความหนืดลงไงแบบปี สัดส่วนอย่างนี้แบบปียังไม่เข้าใจอีกเหรอ หนูสาหาโจทย์อย่างนี้มา
อ๋อ ก็คือให้ผสมน้ำมากขึ้น นมผงเท่าเดิม
แล้วแต่ทำยังไงก็ได้อะที่ให้อัตราส่วนของน้ำมีมากกว่าในส่วนของนมผงที่ชงเข้าไป
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้ววันนี้ทำไมถึงแต่งตัวเหมือนกับว่าเป็นชุดหมีอะ
อ๋อ วันนี้แต่งชุดนี้สวยไหมหล่อไหม เป็นช้างนะนี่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 เสื้อช้างนะ
อ๋อ เสื้อช้างเหรอ เป็นยังไง
วันนี้หนูต้องไปธุระกับป๊าปี้กับมามี
ไปธุระทำอะไรเหรอ
ไม่ได้หรอก มันเป็นความลับ มันบอกใครไม่ได้ มันเป็นความลับจริงๆ
โอ้โห เดี๋ยวนี้หนูมีความลับแต่เด็กเลยเหรอ
บางสิ่งบางอย่างอะ คนเรามันก็ต้องมีความลับกันบ้างนะ
อืม แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้แบบว่า โตขึ้นเหรอ
รู้สึกเหมือนแบบตัวมันยืดอะ แล้วก็แบบว่าน้ำหนักก็มากขึ้นอะ ป๊าปี้หม่ามีอุ้มแล้วก็บ่นเรื่อยเลยบอกว่าเหมือนตัวหนักขึ้น
อืม มันหนักขึ้นจริงๆนะอันฟ้า
อย่าสนใจเลยนะ ทำหน้าที่ไป อุ้มอุ้มไปนะ อย่ามาบ่นเลยมากมาย เราก็จะเป็นเด็กดีของป๊าปี้กับหม่ามีตลอดไปก็แล้วกัน
โอ้ พูดอย่างนี้ก็ชื่นใจเลยดิ
ชื่นใจไหมล่ะ
ชื่นใจ
ก็เนี่ย ตอนนี้ก็ วันนี้วันที่ 30 นะ หนูเกิดวันที่ 4 ก็ 26 วันแล้ว ใกล้จะครบเดือนแล้ว
โอ้ ใกล้จะครบเดือนแล้วนะ โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเรา
สังเกตไหมว่าหนูอ่ะเริ่มกินมากขึ้นเรื่อยๆ
จะทำปากหมูไปทำไมอ่ะเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้นี่เอง
ก็มันแบบว่าอยากได้อีกหน่อยนึง
ไม่ต้องไม่ต้อง พักผ่อนไปนะ
โอเคสวัสดีนะทุกคนอันฟ้ารักทุกคนนะ
ป๊าปี้หมามีก็รักอันฟ้านะลุงป้าป้าก็รักอันฟ้านะ
แค่นี้แหละสวัสดีครับ
สวัสดี ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มไหม แค่นี้นะ